ข้อนี้ก็เป็นข้อสอบเรื่องเซตนะครับ โดยโจทย์กำหนดให้ A B และ C เป็นเซต โดยที่ A intersect B เป็นสับเซตของ A intersect C นะครับ แล้วก็ให้เราเช็คว่ากกับขข้อไหนมันถูกมันผิดบ้างนะครับจริงๆ ข้อนี้ถ้ามองดูเผินๆเนี่ยจะเป็นการเหมือนกับการพิสูจน์เรื่องเซตใช่ไหมครับ แต่นะมันมีหลักอยู่ว่าถ้าเซตข้อไหนที่มันเป็นการพิสูจน์ไม่เกินสามเซตนะครับ ข้อนั้นจะสามารถใช้แผนภาพเวนและออยเลอร์มาช่วย มันจะง่ายขึ้นนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ครูก็จะพาใช้แผนภาพในการเช็คนะครับโดยนะฮะเราจะเขียนแผนภาพให้มันตรงกับเงื่อนไขนี้นะ ก็คือเขียน A intersect B ก่อน ก็จะมีเซต A นะครับมี เซต B ตัดกันนะตรงนี้เขาเรียกว่า A intersect B นะทีนี้ keyword ข้อนี้อยู่ที่ A intersect B ต้องอยู่ภายใน A intersect C แสดงว่าต่อไปเนี่ย A intersect C เราต้องเขียนให้มันคลุมอันนี้ใช่ไหมครับอ่ะอันนี้คือ A นะ อ่ะครูก็จะเขียนวงกลม C ขึ้นมาตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตอนแรกเนี่ยตรงนี้คือ A intersect B ใช่ไหม แต่พอเขียน A intersect C ปึ๊บมันก็จะเป็นสองส่วนนี้นั่นก็มันก็คือคลุมตัวแรกไว้พอดีนะครับอ่ะทีนี้นะเพื่อความสะดวกนะครับเราจะใช้ตัวเลขแทนบริเวณส่วนต่างๆนะครับอ่ะให้ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนที่หนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ตรงกลางคือหกนะครับอ่ะยังไม่พอเนาะเรื่องเซตเนี่ยมันต้องมีบอกว่าอยู่ภายใต้ universe อะไรด้วยฉะนั้นเราก็จะเขียนสี่เหลี่ยมใหญ่ตรงนี้นะครับแทน universe นะครับโดยให้พื้นที่ข้างนอกแทนด้วยเลขเจ็ดนะครับอ่ะโอเคได้รูปเรียบร้อยแล้วทีนี้ลองมาเช็คกอไก่ครับ อ่ะดูกอไก่นะกอไก่ด้านซ้ายนะครับ A ลบวงเล็บ B intersect C เราดู A ก่อนนะ A มันคือพื้นที่หนึ่ง สอง หกใช่ไหมครับ ลบ B intersect C ออกไปมันคือตรงไหนครับ B intersect C มันก็คือ หกกับสี่ฉะนั้น A ที่ไม่เอาหก สี่ เอาเอาใหม่นะ A ที่ไม่เอาหก สี่ก็จะเหลือแค่หนึ่งกับสองนั่นเองนะครับแสดงว่าซีกซ้ายเนี่ยจะแทนด้วยพื้นที่หนึ่งบวกกับพื้นที่ส่วนที่สองนะครับอ่ะในขณะที่ฝั่งขวานะครับ A ลบ B A ลบ B ความหมายคือ A ที่ไม่เอา B นะครับฉะนั้นวงกลม A อยู่ไหนเราปิด B ไว้ปุ๊บ มันก็จะเหลือแค่หนึ่งกับสองเช่นกันนะครับนั่นคือด้านขวาก็จะเป็นพื้นที่หนึ่งบวกสองเช่นกันนะครับอ่ะจากที่เราเช็คเนี่ยเห็นชัดเจนว่า กอไก่ถูกต้องนะครับ อ่ะก็ผ่านไปง่ายๆครับอ่ะทีนี้มาดูขอไข่บ้างนะขอไข่เนี่ยถ้าการพิสูจน์ก็จะดูเหมือนเออดูหนูเหมือนจะยาวเนาะนะครับอ่ะแต่เราจะใช้วิธีเช็ครูปภาพเหมือนเดิมนะครับอ่ะเริ่มต้นที่วงเล็บนี้ก่อน A ลบ C คือ A ที่ไม่อยู่ใน C นะครับฉะนั้น A อยู่ไหนให้เราปิด C ไว้เลยปุ๊บตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันแทนด้วยพื้นที่ส่วนที่ หนึ่งนะครับ อ่ะต่อไปนะ B ลบ C คือ B ที่ไม่เอา C ฉะนั้น B อยู่ไหนให้เราปิด C ไว้ปุ๊บ อ่ะก็จะเหลือส่วนที่ห้าตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้ยาวหน่อยนะครับ A union B union C คำว่า union คือเอาทุกส่วนที่อยู่ในวงกลมเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่แหละ แต่อย่าลืมว่า มันมี complement อยู่ข้างนอกด้วย นั่นคือตรงข้ามครับ ตรงข้ามคือไม่เอา นั่นคือตรงเนี้ยจะแทนด้วยส่วนที่ไม่อยู่ในวงกลมนะ ก็คือมีแค่ที่เดียวคือเลขเจ็ดเห็นไหมครับ อ่าโอเคนะ แสดงว่าด้านซ้ายคือ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับ ทีนี้มาดูด้านขวา ด้านขวาคือสั้นๆ C complement นะครับ อ่ะเราก็ดู C C มันคืออะไร C คือวงกลมเนี่ยสอง สาม สี่ หกเนี่ย complement คือนอก C เราก็ปิด C ไปเลยครับปุ๊บ ฉะนั้นพอปิด C ปุ๊บก็จะเหลือ หนึ่ง ห้า เจ็ด อ่ะเขียนไปเลยครับ หนึ่ง ห้า เจ็ด ครับ อ่ะเราเทียบครับ ด้านซ้าย หนึ่ง ห้า เจ็ด ด้านขวาก็ หนึ่ง ห้า เจ็ด ก็แสดงว่าขอไข่เป็นไงครับ ก็ถูกเช่นกันนะครับ สรุปนะข้อนี้ก็สามารถใช้เป็นภาพเช็ค พบว่ากอถูกขอถูกนะครับ ก็เลยตอบข้อที่หนึ่งนะครับ